ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับบวยนะครับ ช่องบ้าพอกันนะครับ วันนี้บวยบ้าพอกัน ก็อยู่ที่สนามยิงปืนค่ายเอกาทศรถนะครับ วันนี้ต้องขออภัยเรื่องเสียงนะครับ อาจจะเบาไปนิดนึง เพราะผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป วันนี้เลยมาถ่ายคลิปเลยไม่ได้หยิบไมค์มาด้วยนะครับ ก็เลยใช้เป็นเสียงพูดสดเลยแล้วกันอ่ะวันนี้บวยบ้าพอกันก็ต้องขอขอบคุณสนามยิงปืนบ้านกลางจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้บวยบ้าพอกันก็จะมี เป็นเอาใจสายลูกโม่หน่อยละกัน วันนี้เราจะมายิงปืนลูกโม่ สองนิ้วระยะสิบเมตร เป็นปืนเก่า ซึ่งของผมเป็นซื้อมารับโอนมาอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ ปืนตัวนี้เป็นทะเบียนนำจดเออเป็นทะเบียน จดทะเบียนขึ้นทะเบียนตอนปีหนึ่งเก้านะครับ แต่ไม่ใช่ทะเบียนนำจดนะครับ เป็นโควต้ากทหนึ่งเก้านะครับอ่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า เลขประจำปืน เออว่าเลขทะเบียนนี้บอกปีได้อย่างไร เดี๋ยววันหน้าวันหลังเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ วันนี้ไว้บ้าพอกันก็จะขอยิงปืนลูกโม่ละกัน เพราะเราไม่ได้ยิงกันมาสัก ผมไม่ได้ยิงปืนกระบอกนี้มาประมาณหกเดือนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเลยแล้วกันว่าปืนกระบอกนี้คือปืนอะไรอะดูกันคร่าวๆเลยแล้วกันครับว่าปืนลูกโม่พกซ่อนสองนิ้วเนี่ย มันมีดีตรงที่ว่าหนึ่งเราสามารถพกซ่อน ได้ เกือบจะ ไว้ตรงไหนก็ได้ของร่างกายแทบจะไม่ค่อยมีคนรู้ ถ้ายิ่งบางคนใส่เสื้อโค้ทนะครับหรือเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ ก็จะ พกซ่อนได้เนียนอ่ะวันนี้บอยบ้าพอกันก็นี่ครับเหน็บเอวไว้นะครับอ่ะตัวนี้เลยครับเป็นปืนขอเคลียร์นะครับ ไม่มีกระสุนนะครับนี่นะครับ เป็นปืนลูกโม่ครับ เอาใจสายลูกโม่เลยครับ ตัวนี้เป็น Colt นะครับ เป็น Colt Detective นะครับอ่า ตัวนี้ขนาดจุดสามแปดนะครับลำกล้องสองนิ้ว บรรจุหกนัด เฟรมของตัวปืนจะใหญ่กว่าสมิธโครง J นิดนึง ซึ่งเฟรมตัวนี้ถ้าเป็นของโคเขาจะเรียกว่าเฟรมโครง D เฟรมโครง D จะอยู่กึ่งกลางระหว่างโครง J และโครง K นะครับ แต่จะได้ จำนวนกระสุนขึ้นมาหนึ่งนัด แต่จะใหญ่กว่าโครง J นิดนึงของสมิธนิดนึงจะใหญ่กว่าสมิธชิปนิดนึงแต่จะได้กระสุนจำนวนหกนัดนะครับ ซึ่งจะมากกว่าสมิธโครง K เอ้ยสมิธโครง J หนึ่งนัด ตัวนี้ผมได้มาเดิมๆนะลำกล้องสองนิ้วหกนัด เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ นี่ครับ เป็นผิวเดิมๆเลยครับหกนัดนะครับ ปืนเคลียร์ครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ยิงนะครับ ผมไม่ค่อยได้ยิงสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ตอนนี้ซ้อมเป็น ตอนนี้เข้ามาเป็นนักกีฬาสายสากลยิงระบบสากลแบบเต็มตัวก็เลยไม่ค่อยได้ยิง ปืน พวกปืนชาวบ้านหรือปืนทั่วไปอ่ะเดี๋ยววันนี้ บวยบ้าพอกัน ก็จะมายิงตัวนี้แหละ ทำกลุ่มกระสุนดูซิว่าไม่ได้ยิง มาสักประมาณหกเดือนแล้วมันฝีมือมันจะตกไปขนาดไหนแต่ผมว่าตกแน่นอนครับเพราะผมไม่ค่อยได้ยิงลูกโม่เลยณณปัจจุบัน โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะไปถ่าย close up ให้ดูใกล้ๆที่โต๊ะปืนนะครับ ข้อดีของปืนลูกโม่ จุดสามแปดขนาดสองนิ้วเนี่ยคือหนึ่งเราสามารถพกซ่อนได้นะครับสมมติว่าเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับเขาก็ จะใส่ ไว้ข้างหน้าอย่างนี้ครับแล้วก็ เอาเขาเอาเสื้อโค้ทคลุมหรือจะเป็นเสื้อตัวใหญ่ๆอย่างเป็นพวก เสื้อเสื้อเชิ้ตอ่ะก็จะใส่ คลุมคลุมหน่อย ถ้าการพกซ่อนปืนก็มีหลายวิธีเนาะเจ้าหน้าที่ ก็ จะมีวิธีของเขาตามที่เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบที่เขา สอนเขามีทักษะการสอนพวกเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเนาะแต่ถ้าเป็นอันนี้ผมก็ อนุมานคร่าวๆเนาะว่าสามารถพกได้ตรงดังตรงเอวเนี่ยครับไว้ด้านหน้านะครับมันก็จะ ไม่เนียนนิดนึง ถ้าเป็นคนตัว เป็นคนตัวแบบผอมๆแล้วใส่เสื้อใหญ่ๆก็จะค่อนข้างที่จะ แนบเนียนนิดนึงซึ่งอันนี้ก็พอจะแนบเนียนอยู่นะถ้าเราใส่เสื้อตัวใหญ่ๆแล้วเรา เขม่าท้องอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ เห็นไหม ก็แทบจะไม่รู้เลยว่าพกปืนหรือ เรา จะใส่ ถ้าเป็นกางเกงที่เป็นกางเกงเป้าใหญ่ๆเป้าลึกๆเราก็สามารถใส่ได้ครับเดี๋ยวผมเอากุญแจออกก่อนเนาะ อย่างเงี้ยใส่ในกระเป๋ากางเกงนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมมันก็จะ ไม่เท่าไหร่ดูไม่นูนเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเป็นเมืองนอกเขาก็จะมีซองสำหรับพกปืนลูกโม่ในกระเป๋าอะแต่บ้านเราก็ มันก็ไม่มีสิทธิ์พกกันอยู่แล้วแหละ เฝ้าบ้าน ชื่นชม เหมือนพระครับปืนก็เหมือนพระนะครับ มีไว้ชื่นชมแต่ไม่ค่อยได้อยากใช้พุทธคุณใครอยากลองบ้างครับว่าพระองค์นี้สายเหนียวนะครับตะกรุดเออเป็นแบบสายเหนียวสายอะไรมีใครเคยลองมีดแทงตัวเองบ้างไหมครับไม่มีหรอกครับเพราะว่าไม่มีใครอยากใช้พุทธคุณครับเหมือนปืนครับมีไว้ชื่นชม เป็นกีฬา ไม่ต้องไปเบ่งไม่ต้องไปอวดไม่ต้องไปกร่างใส่ใครนะครับอ่าเพราะช่วงนี้กระแสลมค่อนข้างแรงนะเรื่องปืนเนี่ยเบาได้ก็เบานะครับ ใครที่คิดจะยิงปืน ขึ้นฟ้าในวันขึ้นปีใหม่ ผมบอกเลยคำเดียวว่าถึงตัวนะครับเจ้าหน้าที่ถ้าไปตกใส่บ้านใครหรือเขาเก็บหัวกระสุนได้ถึงตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายโคลสอัพให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับว่าไอ้เจ้า โค ตัวเนี้ย สองนิ้วตัวเนี้ย ว่ามันจะ งดงามขนาดไหนอันนี้เป็นผิวเดิมๆนะครับไม่ได้รมดำไม่ได้อะไรเลยโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่าย close up ให้ดูใกล้ๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ ที่โต๊ะปืนพอดี ค่อนข้างจะมืดนะครับ ขอเป็นยืนถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นขนาดจุดสามแปดนะครับ ลำกล้อง สองนิ้วนะครับ นี่ครับ ยี่ห้อโคร อ่า ปืนเคลียร์นะครับ ไม่มีกระสุนแล้วนะครับ นี่ เคลียร์ให้ดูครับ ขออนุญาตนะครับ พอดีถ่ายมือเดียว อ่า โอเคครับ ไม่มีกระสุนเนาะ ตัวนี้ผมได้มาเป็นเดิมๆนะครับ ไม่ได้ ทำการรมดำเพิ่มแต่อย่างใด พอดีได้มาจากท่าน ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งท่านแบ่งมาให้นะครับ อ่า ตัวนี้แล้วก็นี่ครับ งานโค้รุ่นเก่านะครับ เห็นไหมครับ บานพับค่อนข้างที่จะสนิทมากเลยครับ เนียนมากครับ ดูโค้ รุ่นเก่าๆเนี่ยครับ อ๋อ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย โค้รุ่นเก่าๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแบบ เนียนตานะครับ ปืนค่อนข้างที่จะดูแบบ เนียนตา มันดูแบบลงตัว ตัวนี้สามารถยิงลูกบวก พี ได้นะครับ ตัวนี้ยิงลูกบวก พี ได้ ลำกล้องเป็นลำกล้องแบบ full lug ตัวนี้เป็น โครง D นะครับ จะใหญ่กว่าโครง J และจะเล็กกว่าโครง K จะอยู่กึ่งกลางระหว่างโครง J และโครง K นะครับ อ่า โอเคนะครับ เราก็ได้เห็นตัวปืนคร่าวๆไปแล้ว ตัวนี้ก็ยิงได้ทั้งระบบ ทิศทางปลอดภัยนะครับ ไม่มี ได้ทั้งซิงเกิลครับ และ double ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ยิงให้ดูกลุ่มกระสุน ในระยะ สิบ เมตรให้ดูนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการยิง ทำกลุ่มในระยะ สิบ เมตรให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นลูก แอล อาร์ เอ็น นะครับ เป็นลูกหัวมนธรรมดาครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูลูกกันครับ อ่า วันนี้เป็นลูก แอล อาร์ เอ็น ธรรมดานะครับ โอเคครับ เดี๋ยว จะยิงทำกลุ่ม ในระยะ สิบ เมตร ให้ทุกท่านได้รับชมเลยละกัน ต้องขอออกตัวกันเลยนะ ไม่ค่อยได้ยิง นี่ห้านัดแรก ของหกเดือนเลยครับ
ขึ้นบนเหมือนกันนะ เป็นกลางเอ็กเหรอ ขึ้นบนเหมือนกันวะแล้วก็ขึ้นบน
เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดกล้องนะครับ ต้องขอออกก่อตัวก่อนเลยว่าไม่ได้ยิงมา นานมาก นี่ครับ สองนิ้วในระยะสิบเมตร ก็ถือว่าได้อยู่นะ ถ้าระยะป้องกันตัวจริงๆ โอเคครับ ครับเดี๋ยวเราจะ ยิงเป็นชุดที่สองแล้วกัน ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการยิงเป็นชุดที่สองเนาะชุดแรกเมื่อกี้ warm warm ไปก่อนชุดที่สองจะขอ ทำให้มันดีกว่าเดิมแล้วกันอีกสักห้านัด โอเคครับเมื่อกี้ใช้เป้าเก่าเนาะแต่ผมแปะเป้าซ่อมไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้านัด จะเป็นอย่างไร ยิงเป็นระบบ double นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนในชุดที่สองแล้วกันครับน่าจะดีกว่าชุดแรก อ่าอันนี้โฉมหน้าเสี่ยแก๊ปนะครับ
เอ้ยได้แล้ว
อ่ะอันนี้ ชุดที่สอง ก็ถือว่าโอเคนะครับเออเมื่อกี้มันจะมีอยู่ตรงนี้มั้งนัดหนึ่งหรือยังไงนี่เนี่ย แต่ก็ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขอทำการจบคลิปเลยแล้วกัน ครับวันนี้บวยบ้าพอกันก็ขอจบคลิปทดสอบ เจ้าปืน โค้ตัวนี้นะครับ ขนาดจุดสามแปดนะครับเป็นของเป็น Colt Detective นะครับตัวนี้เป็น Gen สามนะครับลูกกระสุน clear เนาะอ่ะ ตัวนี้ลำกล้องสองนิ้วก็ขอยิงให้ทุกท่านรับชมไปสักสองชุดแล้วกัน เพราะว่า ลูกกระสุนช่วงนี้แพงเนาะลูกจุดสามแปดเนี่ยแพงเอาเรื่อง โอเคครับวันนี้บวยบ้าพอกันก็ขอจบคลิปทดสอบเจ้าปืนตัวนี้ละกัน Colt Detective ลำกล้องสองนิ้ว ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้บวยบ้าพอกันก็ขอจบคลิป ทดสอบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ